นะภาพที่นักเรียนเห็นนั้น ภาพที่นักเรียนเห็นนั้น อันนี้เป็นวัยแก่หรือ วัยทองครับ นักเรียนแยกอย่างไงว่าคนไหนคือคนแก่และคนไหนคือวัยทองครับ แสดงว่าใครใส่แว่นนี่คือเป็นวัยชราหมดเลยใช่ไหมเนี่ย เกี่ยวไหม เดี๋ยวครูให้นักเรียนแยก20 ปีผ่านไป การเปลี่ยนแปลงในร่างกายเกิดไหมครับ เกิดไหม มีอะไรเปลี่ยนแปลงในร่างกายของบุคคลคนเดียวกันเมื่อเวลาผ่านไป20 ปีบ้าง 1. ผิวหนัง 2. ผม 3ผู้หญิงไม่ได้ใส่แว่น เอาเก่งแล้วผู้ชายล่ะ ผู้ชายใส่แว่นแล้วอะไรอีก สายตามีการเปลี่ยนแปลงเก่งมากแล้วอะไรอีกครับ อวัยวะเสื่อมโอ้โหรู้ถึงขนาดนั้นเลย อวัยวะเสื่อมแล้วอะไรอีกครับ ระบบการทำงานของร่างกายเสื่อมไหมครับ เสื่อม ดังนั้นความแตกต่างของวัยทองเนี่ยอยู่ช่วงอายุเท่าไหร่วัยทองที่เรียนรู้ไป จดเปิดไปดูครับ45 60 ปี วัยชรา เท่าไหร่60 ปี ต่อไปเรื่อยๆนะครับไม่มีที่สิ้นสุดเราถือว่าอยู่ในวัยอะไรครับวัยชราดังนั้นเรามาดูพร้อมกันว่าวัยชราจะมีอายุตั้งแต่เท่าไหร่ครับไปดูพร้อมกัน วัยชรา จะมีอายุตั้งแต่60 ปีขึ้นไป เป็นวัยที่อวัยวะระบบต่างๆของร่างกายเริ่มเสื่อมถอยและเปลี่ยนแปลงไปมาดูที่สไลด์แล้วตรงนี้นักเรียนจะเข้าใจนะครับว่าวัยชรานั้นมีการเปลี่ยนแปลง นักเรียนครับ การเปลี่ยนแปลงของวัยชราเนี่ย พูดถึงที่นักเรียนเห็นสภาพแวดล้อมภายนอกทางด้านร่างกายเนี่ยนักเรียนจะพบว่า ผู้สูงอายุเนี่ยบางครั้งเนี่ยมีความจำเป็นต้องได้รับอาหารที่มีคุณค่าครบถ้วนและปริมาณที่พอเหมาะไม่มากและน้อยเกินไป ควรเป็นอาหารที่ย่อยได้ง่าย มีโปรตีนวิตามินมากและควรเป็นอาหารที่มีไขมันน้อย นะครับ เพราะคนที่อยู่ในวัยชรานั้นยังมีความต้องการอะไรครับต้องการการได้รับการพักผ่อนอย่างเพียงพอและเหมาะสม อยู่ในอาการที่ ต้องไม่ ง่วงนอน ง่วงหลับอย่างนี้นั่นก็คือว่าผู้สูงอายุจำเป็นต้องอยู่ในอากาศที่บริสุทธิ์และสถานที่ที่มีอากาศถ่ายเทได้ดีจำเป็น ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงที่เสื่อมถอยและมีการเปลี่ยนแปลงภายในอวัยวะร่างกายนั่นนะผู้สูงอายุควรจะมีการเคลื่อนไหวหรือการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอและเหมาะสมกับสภาพร่างกายของวัยชรา นักเรียนครับ ดังนั้นผู้สูงอายุจึงมีความจำเป็นต้องการอาหารเช่นเดียวกันเพื่ออะไรครับเพื่อสุขภาพแต่การเปลี่ยนแปลงตามอวัยวะทำให้ร่างกายนั้นได้รับสารอาหารไม่สมบูรณ์นั่นเองนะครับจึงมักจะเป็นโรคขาดสารอาหารหรือสภาวะบกพร่องทางโภชนาการ จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงภายในร่างกายอย่างมาก นักเรียนครับ การที่คนเราจะบริโภคอาหารเข้าไปในร่างกายนั้นมันมีปัจจัยหลายเรื่องด้วยกัน นักเรียนครับครูจะพานักเรียนมาดู อันนี้คืออาหารประเภทอะไรครับ เก่งมากโปรตีนนี้จะจัดอยู่ในอาหารประเภทอะไร เก่งมากอยู่ในประเภทเนื้อนมไข่แล้วก็ถั่วด้วย หรือพวกธัญพืชที่นักเรียนรู้จักกัน ดังนั้นเขาบอกว่านักเรียนฟังให้ดีนะ อาหารหลักเนี่ยมี5หมู่ด้วยกัน นักเรียนฟังนะครับ อาหารหลักมี5หมู่เดี๋ยวจะถามนักเรียนนะครับมีอะไรบ้าง ความต้องการผู้สูงอายุในปริมาณร้อยละ5ถึง20นั้นโดยทั่วไปแล้วผู้สูงอายุมีกิจกรรมและมีความจำเป็นต้องมีการเคลื่อนไหวเพื่อใช้พลังงานส่วนหนึ่งที่ได้มาก็คือมาจากโปรตีนเขาจึงบอกว่าโดยเฉลี่ยแล้วผู้สูงอายุเนี่ยมีความต้องการอาหารวันละประมาณ 2,100 กิโลแคลอรี่จดไว้ด้วยนะครับ จดไว้ด้วยนะ สิ่งที่ครูพูดไปนำเสนอไปบันทึกลงไปในสมุดด้วยเพราะผู้สูงอายุเนี่ยร้อยละ5ถึงร้อยละ20เนี่ยมีความจำเป็นต้องการอาหารในเรื่องของโปรตีน ดังนั้นปริมาณอาหารที่ผู้สูงอายุมีความจำเป็นต้องทานเข้าไปเนี่ยเพื่อให้เกิดเป็นพลังงานเกิดขึ้นเนี่ยประมาณ 2,100 แคลอรี่ ดังนั้นส่วนประกอบที่มีความจำเป็นความสำคัญในส่วนหนึ่ง 2,100 กิโลแคลอรี่นั้นจะอยู่ในกลุ่มของพวกโปรตีนด้วย หน้าที่หลักของโปรตีนเนี่ยนักเรียนครับมันเป็นอาหารที่ช่วยในการสร้างเสริมและซ่อมแซมเนื้อเยื่อต่างๆของวัยชราหรือวัยสูงอายุ เพราะอะไรครับเพราะอาหารประเภทโปรตีนนั้นร่างกายของวัยชราเริ่มอะไรครับ เริ่มเสื่อมเขาเรียกเริ่มเสื่อมและสึกหรอไม่เหมือนเครื่องยนต์ถ้าเสื่อมและสึกหรอเปลี่ยนอะไรแต่ผู้สูงอายุเปลี่ยนไม่ทัน ดังนั้นความเสื่อมหรือสึกหรอในสภาพ ทั้งตัวนั่นแหละดังนั้นผู้สูงอายุควรได้รับโปรตีนเนี่ยประมาณ1กรัมต่อน้ำหนักตัว1กิโลกรัมต่อวันถ้าน้ำหนักตัวประมาณ50กิโลกรัมก็ต้องได้รับโปรตีนประมาณกี่กรัมครับ50กรัมเช่นกัน นึกภาพออกไหมครับ1กิโล1ขีดเนี่ย10กิโลมีกี่กรัมครับ มี1,000 กรัมใช่ไหมครับดังนั้นโปรตีนที่ผู้สูงอายุต้องได้รับเข้าไปตามความเหมาะสมของอาหารประเภทโปรตีนเนี่ยต้องได้รับความเหมาะสมนักเรียนจะเลือกให้กินเนื้อสัตว์ หรือนมหรือถั่วสลับกันไป เข้าใจไหมครับ ในผู้สูงอายุจึงมีความจำเป็นอย่างมากนะครับผู้สูงอายุควรจะรับประทานไข่ 2-3 ฟองต่อสัปดาห์นะครับ จำไว้นะ 2-3 ฟองต่อสัปดาห์เพราะในไข่ไก่กับไข่เป็ดเนี่ยมันมีคอเลสเตอรอลอยู่ด้วยถ้าเป็นไข่นกกระทามีประมาณ 3,250 กิโล3,250 แคลอรี่ นั่นคือไขมันคอเลสเตอรอลที่มีปริมาณสูงมากดังนั้น ผู้สูงอายุรับประทานไข่เนี่ย วันละ1ฟองหรือมากกว่านั้น นั่นก็หมายความว่าไข่แดงจะเป็นตัวเพิ่มไขมันในเลือดซึ่งเป็นอัตรา อันตรายต่อผู้สูงอายุเช่นกันถ้าบริโภคไข่ไก่ทุกวันเข้าใจไหมครับมันมีคอเลสเตอรอลเมื่อเกิดคอเลสเตอรอลในกระแสเลือดมากทำให้เกิดการก่อตัวของแคลเซียม และฟอสฟอรัสและของไขมันที่เป็นเรียกว่าคอเลสเตอรอลหรือไตรกลีเซอไรด์2ตัวนี้ถ้าพบในกระแสเลือดมากจะเกิดภาวะการอุดตันของอะไรครับ ของเส้นเลือดเมื่อเกิดการอุดตันของเส้นเลือดนักเรียนจะพบว่าผู้สูงอายุที่มีภาวะการอุดตันไขมันในเส้นเลือดจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเส้นเลือดในสมองแตกเกิดความพิการ ดังนั้นอาการรับประทานอาหารประเภทโปรตีนก็จึงมีความจำเป็นและมีความสำคัญนี่คืออันตรายที่เกิดขึ้นถ้ากินไข่ทุกๆวัน ดังนั้นโปรตีนเราจะมีให้เลือกของความหลากหลายนะครับ แล้วก็อาจทำให้เกิดการบวมและเป็นโรคขาดสารอาหารได้ถ้าไม่ระวัง เข้าใจไหมครับเพราะร่างกายต้องการเอาไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอฟังไว้ดีนะพ่อแม่นักเรียนอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นก็ได้ ถ้ากินไม่ดูว่าคอเลสเตอรอลในอาหารประเภทนั้นเท่าไหร่เช่นปลาหมึกมีประมาณ 1,200 1,200 ไม่ใช่แคลอรี่ครับ 1,200 คอเลสเตอรอลเนี่ยมีประมาณ 1,200 นั่นก็หมายความว่ามีโอกาสทำให้เกิดไขมันในเส้นเลือดสูงไหมครับสูงพวกหอยนางรมหรือหมึกปลาหมึกจะมีคอเลสเตอรอลสูงหรือไข่นกกระทาก็มีสูงก็พยายามหลีกเลี่ยงซะอาหารเหล่านี้จึงมีความจำเป็นครับนักเรียนใครบอกว่าไม่จำเป็นก็ไม่ได้เพราะผู้สูงอายุบอกแล้วว่าสัปดาห์หนึ่งควรทานไข่วันสัปดาห์ละกี่ฟองครับ2 ถึง 3 ฟองเพื่อไปเสริมสร้างและซ่อมแซมส่วนที่อะไรครับสึกหรอแล้วสลับกันกินนมกินถั่วด้วยถ้ากินแต่เนื้อสัตว์อย่างเดียวระบบขับถ่ายได้ไหมครับไม่ดีเขาจึงบอกว่าการที่ร่างกายได้รับโปรตีนเข้าไปเนี่ยถ้าเป็นเด็กทั่วไปเนี่ยแตกต่างกับวัยสูงอายุ เพราะ เด็กที่รับประทานโปรตีนเข้าไปเพื่อไปสร้างความเจริญเติบโตนะครับเพื่อไปสร้างความเจริญเติบโตและทำให้ร่างกายนั้นมีความแข็งแรง ถ้าเป็นเด็กถ้าเป็นผู้ใหญ่คนละเรื่องเลยนะครับกินมากไปอันตรายไหมอันตรายแต่ก็ควรต้องรับประทานด้วยนะครับถ้าไม่รับประทานแล้วร่างกายก็จะ ไม่มีการไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอได้นะครับอ่ะมาดูอาหารประเภทที่2เขาเรียกคืออะไรครับเขาเรียกว่า เก่งมากเขาเรียกคาร์โบไฮเดรตคาร์โบไฮเดรตนั้น จำเป็น สำหรับวัยที่ให้พลังงานมากๆจะอยู่ในกลุ่มของพวกอะไรครับนักเรียน ครับ เผือกมันข้าวก๋วยเตี๋ยวเส้นก๋วยเตี๋ยวขนมปัง นะครับแป้งกล้วยนี้ก็มีคาร์โบไฮเดรตสูงมีใยอาหารสูงก็จริงแต่ก็มีคาร์โบไฮเดรตเป็นไงครับสูงเช่นกันดังนั้นการให้พลังงาน กับความต้องการของร่างกายผู้สูงอายุจำเป็นเหมือนกันกินเข้าไปเพื่ออะไร ให้เกิดพลังงาน แก่ร่างกายและสร้างความอบอุ่นให้แก่ร่างกายและที่สำคัญคาร์โบไฮเดรตเนี่ยช่วยรักษาความสมดุลระดับน้ำตาลในกระแสเลือดและระบบประสาทส่วนกลางได้ นะครับตรงนี้จำเป็นเขาบอกว่าผู้สูงอายุเนี่ยควรรับประทานข้าวมื้อละประมาณ1ถ้วย หรือถ้าเปรียบเทียบ1ถ้วยก็คือถ้านักเรียนจะกินขนมปังก็ให้กินมื้อละประมาณเพียงแค่ 1-2 แผ่นเท่านั้น เข้าใจไหมครับผู้สูงอายุต่อมื้อนะ ถ้าเปรียบเทียบขนมปังเนี่ยให้กินประมาณแค่ 1-2 แผ่นถ้ากินเป็นข้าวก็ให้อยู่ในแค่1ทัพพีหรือ1ถ้วย ไม่ใช่1ทัพพีในครัวบ้านเรานะครับ1ทัพพีก็คือตักที่ตักข้าวนึกภาพออกไหมที่ตักข้าว1ช้อนแค่นั้น หรือ1ถ้วยเล็กๆที่คว่ำลงไปแค่นั้นถ้ากินมากกว่านี้เหลือทำไมจึงเหลือครับเพราะผู้สูงอายุมีการเคลื่อนไหวกิจกรรมการทำงานมากไหมครับไม่มากพอเหลือแล้ว ร่างกายของเราเนี่ยถูกย่อยเป็นอะไรครับเป็นน้ำตาลส่วนหนึ่งจะย่อยเป็นน้ำตาลส่วนหนึ่งให้พลังงานและอีกส่วนที่เหลือเก็บพลังงานสำรองตัวนี้อะไรอันตรายเพราะน้ำตาลเป็นกลูโคสหลังจากร่างกายไม่ได้ใช้พลังงานประมาณ2ชั่วโมงมันจะเก็บในรูปของอะไรครับ ของไขมัน ถ้ากินคาร์โบไฮเดรตมากอันตรายไหมครับอันตราย นี่คือสิ่งที่นักเรียนต้องบอกพ่อแม่ให้รับรู้ไว้ด้วยกินประมาณเท่านั้นดังนั้น ถ้าร่างกายได้รับคาร์โบไฮเดรตไม่เพียงพอจะสามารถสังเกตได้ว่าบุคคลคนนั้นจะมีร่างกายอ่อนเพลียวิงเวียนและปวดศีรษะบ่อย สำคัญไหม สำคัญเขาจึงบอกว่าผู้สูงอายุควรได้รับคาร์โบไฮเดรตอย่างมากและมาดูตัวต่อไปครับสิ่งที่สำคัญในเรื่องของคาร์โบไฮเดรตเนี่ยได้แก่อะไรครับ ฮะ วิตามินนะ วิตามินเนี่ยจะอยู่ในหมู่ที่3ได้แก่พวกผักใบเขียวและพืชผักต่างๆนะครับ เขาจึงบอกว่าวิตามินเนี่ยเป็นอาหารที่ช่วยในกระบวนการเผาผลาญของร่างกายมันมีวิตามิน B1 จนถึงวิตามิน B12 นักเรียนกินผักใบเขียวผักใบเหลืองผักสีขาวผักสีแดง จะมีสารอาหารแตกต่างกันไปกินอย่ากินอย่างใดอย่างหนึ่งขอให้กินแบบเป็นไงครับกินอย่างหลากหลาย ดังนั้นผู้สูงอายุ มักจะกินอาหารแบบตามที่ตนเองเชื่อและตนเองที่ชอบเช่นไม่ชอบกินผักจะกินแต่เนื้อสัตว์ขาดสารอาหารวิตามินไหมครับ ขาด พวกนี้ เป็นสิ่งจำเป็นเพราะร่างกายเนี่ยต้องได้รับวิตามินนะครับเป็นจำนวนมากให้กับร่างกายในการช่วยดูแลการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะครับนักเรียนเรียนไปแล้วใช่ไหม นะครับมาดูต่อครับ ถ้าคนขาดวิตามินก็ไม่เป็นการเสริมสร้างการป้องกันโรคและการควบคุมของร่างกายของบุคคลคนนั้นนะ ถ้าเป็นเด็กต้องการได้รับวิตามินผู้ใหญ่ต้องได้รับวิตามินมากกว่าคาร์โบไฮเดรตและ โปรตีน จำไว้นะครับ ต้องได้รับมากกว่าคาร์โบไฮเดรตและ โปรตีน ไอเนี้ยพวกนี้ก็จัดอยู่ในกลุ่มของพวกอะไรครับ วิตามินในผักและ ผลไม้เช่นเดียวกันนะครับ ผักและผลไม้ผักสุกผักสีเหลืองก็เลือกดูเอานะครับจำเป็นนี่คืออะไรครับ หมู่สุดท้ายเลยคือหมู่ที่ 5 ไขมันเป็นสารอาหารที่ให้พลังงานแก่ร่างกายช่วยในการดูดซึมของวิตามิน A วิตามิน D E และวิตามิน K เพราะไขมัน1กรัมเนี่ยจะให้พลังงาน9แคลอรี่ ดังนั้นส่วนที่เป็นไขมันเนี่ยนักเรียนควรจะลดให้น้อยลง เพราะมันจะไปสร้างคอเลสเตอรอลในอะไรครับ ในเลือดได้ดังนั้นปริมาณของผู้สูงอายุเนี่ยควรจะลดพวกนี้ให้ ลดน้อยลงด้วยและที่สำคัญไขมันกินเข้าไปไปสร้างความอบอุ่นให้กับใครครับ ให้กับร่างกายดังนั้นความจำเป็นของการบริโภคสิ่งเหล่านี้ก็จำเป็นเข้าใจไหมครับมันมีไขมัน HDL เป็นไขมันที่ดีที่ ไปจับมันเปรียบเสมือนรถถังขยะแล้วครับ ไปจับไขมันที่อยู่ตามกล้ามเนื้อที่เหลือใช้ออกไปทำลายที่ตับ ถ้าตับไม่แข็งแรงทำงานไม่ดีตับก็จะปล่อยไขมันออกมาสู่กระแสเลือดมันก็จะไปอุดตันตามเส้นเลือดที่มีการติดตันด้วยเพิ่มขึ้นเข้าใจไหมครับดังนั้นจำเป็น ทีนี้มาดูว่าอาหารที่ควรจะได้รับเนี่ยของผู้สูงอายุเนี่ยมันมีปัจจัยใดบ้างในการเจริญเติบโตของผู้สูงอายุในเรื่องของอาหารก็คือ1 ผู้สูงอายุมีความต้องการนะครับ ผู้สูงอายุมีความต้องการ ต้องการอะไรครับ ต้องการอาหาร นะครับเพื่อสุขภาพ และต้องการได้รับสารอาหารที่สมบูรณ์แต่ปัจจุบันเนี่ยผู้สูงอายุบางคนเนี่ยได้รับสารอาหารไม่สมบูรณ์ จึงมีผลกับร่างกาย นะครับ และที่สำคัญ ก็คือผู้สูงอายุเนี่ยเกิดภาวะบกพร่องทางโภชนาการ ได้ง่าย มันมีปัจจัยหลายตัวครับที่ทำให้ผู้สูงอายุในบ้านเราเนี่ย นะครับ ไม่มีคนดูแลเอาใจใส่ดังนั้นความต้องการที่จะให้ผู้สูงอายุมีอายุยืนยาวหรืออายุสั้นลงอยู่ตรงที่อาหารด้วย นะครับอยู่ตรงอาหารด้วย จำไว้นะครับ ตรงนี้ครูถือว่าจำเป็นมากการดูแลโภชนาการให้กับผู้สูงอายุ ที่เขาเรียกว่าภาวะบกพร่องทางโภชนาการเนี่ยก็หมายถึงว่าบางทีมีมากเกินไปก็ทำให้ผู้สูงอายุเป็นไงครับอ้วนได้ ขาด ภาวะโภชนาการพร่องก็หมายความว่าขาดสารอาหาร กระดูกเนี่ยดึงออกมาใช้ในเรื่องของแคลเซียมฟันก็จะผุได้ง่ายกระดูกก็จะเปราะบางได้ง่ายดังนั้นผู้สูงอายุก็ควรกินอะไรเข้าไปด้วย กินแคลเซียมกินผักใบเขียวเข้าไปด้วยจะเกิดฟอสฟอรัสไปสร้างแล้วก็ต้องไปตากแดดได้วิตามิน D2 ด้วยจะเพื่อไปดึงแคลเซียมและฟอสฟอรัสมาสร้างกระดูกให้กับร่างกายด้วยเข้าใจไหมครับถ้านักเรียนกินแต่ผัก อย่างเดียวไม่กินพวกปลาเล็กปลาน้อยกินนมที่มีแคลเซียมอะไรต่างๆเติมลงไปให้กับร่างกายมันก็ขาดได้เข้าใจไหมครับนี่คือสิ่งที่สำคัญ นะ เพราะผู้สูงอายุเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนะครับหลายๆตัวด้วยกัน ทีนี้มาดูสาเหตุต่อไปครับว่าการเปลี่ยนแปลงในระบบย่อยอาหารของผู้สูงอายุเนี่ยนับว่าไม่ค่อยแข็งแรงเหมือนกัน ผู้สูงอายุมีฟันเหลือครบไหมครับ ส่วนมากจะไม่ครบส่วนมากจะหลุดแล้วโยกคอนได้ง่ายและทำให้ไม่สามารถบดเคี้ยวอาหารได้และที่สำคัญในเรื่องของอาหารเนี่ยผู้สูงอายุไม่สามารถผลิตน้ำย่อยหรือน้ำลายที่เป็นอะไรครับ ที่เป็นตัวย่อยเนี่ยมันลดน้อยลงตัวย่อยในที่นี้หมายถึงไปย่อยพวกแป้งและน้ำตาล ในปากของเราเนี่ยขณะที่มีการบดย่อยเนี่ยมันน้อยลง ทำให้มีผลลิ้นแห้งปากแห้ง แล้วเกิดการติดเชื้อภายในช่องปากได้ง่ายทำให้ระบบการย่อยไม่สมบูรณ์และการดูดซึมนั้นช้าลง ดังนั้นผู้สูงอายุบางคนก็ไม่อยากทานอาหารเข้าใจไหมครับนักเรียนเอาแต่เนื้อสัตว์ให้ผู้สูงอายุทานมีกระดูกด้วยมีแถมมีอะไรเยอะแยะไปหมดไม่ดูแลผู้สูงอายุก็รู้สึกเบื่อหน่ายนะครับ แล้วที่สำคัญเนี่ยสาเหตุของการขาดสารอาหารเนี่ยเขาเรียกว่าภาวะโภชนาการเนี่ยมันมาดูตรงนี้ครับมาดูสาเหตุพร้อมกัน